กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่อง JGK จากัวฟาร์มครับ มื้อนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มกับพามาเปิดราคางัวแม่ลูกนะครับ ลูกเป็นลูกลูกของ CY ศูนย์เก้าหก นะครับ ลูกเป็นลูกของ CY ศูนย์เก้าหก นะครับผมแม่น้ำนมดีมากครับผมคุณนะครับหนังหนาครับหนังหนางามนะครับหนางามนะครับ หนังหนาหนางามนะครับผม เออ <coughs> หนังหนาหนางามนะครับ ได้เบิ่งลูกเขานะครับ ลูกหนังหนานะครับหนังหนาหนังย่นเออลูกยืนงามแล้วเว้ยเนี่ยเนี่ยโตของลูกเขาครับงามมากครับผมอ่านะครับแม่แม่พี่น้องครับ <coughs> แม่ลูกนะครับ แม่ลูกแม่แม่ผสม ที เค Lambo ห้าเจ็ดเก้า ไว้นะครับ แม่ผสม ที เค ห้าเจ็ดเก้า ได้พอสองอาทิตย์ยังสองอาทิตย์ยัง
ทับวันที่สี่เดี๋ยว
ทับวันที่สี่ผสมวันที่สี่นะครับ ลูกไปแล้วนะครับ ลูกโอ้ยลูกจะพาไปอีละ โอ้ยว่าสิ เปิดราคาแม่ลูกโอ้ปล่อยไปโลดนี่มี
แม่ก็เกี่ยวคักเนาะ ห่วงลูกคักเลย
มันห่วงลูกนะครับ มันเลี้ยงลูกดีมากครับ ดูหางแม่ครับ เอ้ยจูงมันดิจูงมันดิจูงมันนี่เออลูกมันอยู่นี่ละ อ่านะครับ แม่ลูกนะครับ แม่ลูกนะครับ เปิดราคาที่ เท่าไหร่ครับ
แปดหมื่นเก้า
เปิดราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แม่ลูกนะครับ แม่ผสม ที เค Lambo ห้าเจ็ดเก้า วันที่สี่นะครับ ผสมวันที่สี่
ยังไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านรอบนะครับ ผสมวันที่สี่ วันที่สี่เดือนนี้นะครับ แม่ผสม ที เค Lambo ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ส่วนลูกเป็นลูก
แต่ว่าเขาเขาไม่เคยผสมยาหรอกนี่นะ
ส่วนลูกเป็นลูก CY ศูนย์เก้าหก นะครับผม ลูกเป็นลูก CY ศูนย์เก้าหก โอ้ได้ทายแป๊บเดียวนึงเว้ยมันเข้าคอ อ่า ราคาแม่ลูก แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าใครต้องการแยกลูกนะครับ เฉพาะลูก สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เฉพาะลูก สี่หมื่นห้าพัน บาท ส่วนแม่ถ้าใครจะแยกแม่ก็ สี่หมื่นห้าพัน บาทเช่นกันนะครับผม แต่ส่วนแต่เจ้าของคงจะไม่ขายแม่นะครับ ถ้า ถ้า ถ้าจะแบ่งไปเฉพาะแม่นะครับ เพราะว่า แม่มันก็ผสมไปแล้วนะครับ ถ้าใครต้องการแบ่งก็มาแบ่งลูกได้นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาท ราคาแม่ลูก แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผม เนี่ยครับ ลูกบรรทายลูกเขา บรรทายลูกเขาลูก CY ศูนย์เก้าหก หนังหนานะครับ หนังหนา เนื้อตัวใช้ได้ยังมีมันจะส้นผมบ่
บ่
<laughs> หางแม่ยาวมากนะครับ หางแม่เกือบลากดินนะครับ เนี่ยครับ แผงคอลูกหนามากนะครับ <laughs> มันห่วงลูกมันเนาะ ลูกไปใส่ก็ตาม เลี้ยงลูกดีนะครับ แม่น้ำนมดีนะครับ แม่ก็ใหญ่นะครับ แม่สูงประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าขึ้นนะครับ
ทับออกไปได้เลยแมวเนี่ยทับแดงเป็นแดงทับดำเป็นดำ
นะครับ อ่า
แม่ขาว
เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ แม่ ผสม ที เค Lambo ห้าเจ็ดเก้า ไปแล้ว มันจะเตะป่ะปะ
ว้า คุณหญิงยัง
<laughs> ยังมีจูงมันไปอีกได้บ่
มันใครบ่ได้ ฮะ
จูงไปอีกได้บ่
ใช่ป่ะ
จูงไปอีกได้บ่ครับ
ได้
ผมจะให้เห็นลูกให้เพิ่นเห็นลูกมันเออนี่นะครับลูกหนังหนานะครับดูหนังคอครับอ่ามันยังละโอเคนะครับนี่ครับลูกเขาโอ้โหเฉพาะลูกสี่หมื่นห้านะครับเฉพาะลูกสี่หมื่นห้าเจ็ดเดือนละ
สามเดือนสี่เดือน
สามถึงสี่เดือนนะครับสามถึงสี่เดือน
สี่เดือนคล้าย
สี่เดือนน่าจะประมาณสี่เดือนแล้วล่ะเบิ่งโตความใหญ่มันแต่ก็สามารถจับยานมได้แล้วล่ะใหญ่ปานนี้เอาไปกินอาหารก็ได้เลยนะพูดถ้าผู้ใดอาหารถึงเนาะ
มันกินฟางเก่งกินอาหารเก่ง
แมนมันกินฟางกินหญ้าเก่งนะครับตัวนี้ถ้าใคร
แม่มันเขาอย่างเขา
จะแยกลูกไปเลยก็ได้นะครับเอาไปกินอาหารนี่ก็สุดยอดแล้วครับผมนะราคาลูก สี่หมื่นห้าพัน นะครับส่วนแม่
กินอาหารมาเป็นเลย
ส่วนแม่ลูกแปดหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำราคาแม่ลูกเลยครับ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับแปดลูก แปดหมื่นเก้าพัน แม่ผสม ที เค Lambo ห้าเจ็ดเก้า ไว้แล้วถ้าไม่มีบุญไม่ได้ผสมนะครับ ที เค ห้าเจ็ดเก้า คุณหมอเขาบอกเอง <laughs> เจ้าของก็บอกเองเนาะบ่มีบุญบ่ได้ผสมนะครับน้ำเชื่อเพิ่นว่าขายให้อิหยังก็บ่ขายให้เลือดร้อยบ่ขายให้เลือดร้อยนะครับบ่ขายให้ฟาร์มใหญ่ประมาณนั้นนะครับผมแต่เพิ่นก็ผสมดีบริการดีนะครับผมอยู่คอกนี่ก็ผสมไปแล้วจักตัวสองเนาะผสมไปแล้วนะครับสองตัวอ่าอยู่ชัยภูมินั่นนะผมก็ผสมไว้ตัวหนึ่งคือกันนะครับผสมไว้ตัวหนึ่งคือกันคุณหมอเพิ่นก็มาผสมเทียเดียวติดนะครับผมหมออิวนะครับเจ้าของ ที เค Lambo ห้าเจ็ดเก้านะครับแผงคอหนานะครับลูกเขาตะนอกก็ดีนะอันนี้มันอันนี้มันยืนมาดีซื้อตะนอกมันเลยอันนั้น
กินยาเก่ง
ยืน ปึ๊บอ่าเนี่ยครับตะนอกก็ดีนะครับถ้าลูก
ฟังเขาเก่ง
ถ้ามันยืนดีๆมันอย่างนั้นนะครับหนากระงามกระดูกก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องสีสีแค่มันบ่แดงเนียนปานใดเนาะ
อืมแม่มันขาว
สีแค่บ่แดงเนียนปานใดนะครับเพราะว่าแม่ขาวๆแต่ก็โอเคครับไปใส่แดงก็ได้แดงครับเนี่ยตัวนี้ครับผมงามครับเพราะว่าเนื้อหนังเขามาเต็มเลยครับผมอ่าผู้ใดมาก็โทรมาได้นะครับเบอร์ที่เบอร์โทรเบอร์โทรยังครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดศูนย์สองหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สองหนึ่ง
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดอ่าผู้ใดมาก็โทรมานะครับคุณพ่อหมีนะครับผมอยู่บ้านหนองแจกน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมอ่าอ่าโอเคนะครับผมอ่าเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่ลูกอีกตัวหนึ่งครับนี่มีอะไรหันมาดีแล้วผมจะไป <laughs> ผมยานแม่เขาโตใหญ่นะครับ <laughs> เออออกไปมึงไปเออนะครับลูกเขาหนางามนะครับลูกเขาหนางามลำโต smooth นะครับลูก CY ศูนย์เก้าหกย่างไปใส่ละอีหล่าเอ้ยนี่มีเอาตัวแม่ลูกนั่นออกมาเลยเปิดพร้อมกันเลยเออนะครับไอ้เบิงลูกเขาแล้วอ่านี่ชัดเจ๋วครับผมงามนะครับถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปเอามันเข้าไปยังในของไว้ เนี่ยครับ งามนะครับลูกเขา นี่ครับลูก CY ศูนย์เก้าหก นะครับพ่อแม่พี่น้อง ราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับตัวนี้ครับถ้าแม่ลูก แปดหมื่นเก้าพัน นะครับผมอ่าโอเคนะครับ ส่วนแม่นี่ก็ทอง ที เค แลมโบ้ ห้าเจ็ดเก้ายังบ่ทันขายนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่ลูกอีกคู่หนึ่งครับ เอ้า นี่ครับลูกเขา <laughs> อีกแม่ลูกคนหนึ่งไปออกไปลูกลูก ออกไปลูกโอ้หนังหนามากครับอันนี้ก็ลูก CY ศูนย์เก้าหกนะครับ อันนี้ก็ลูก CY ศูนย์เก้าหกนะครับพี่น้อง <laughs> ย่างไปยังละวะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งแม่เขาก่อนก็ได้ครับพี่น้อง นี่นี่แม่เขานะครับนี่แม่เขา <coughs> แม่เขา ใกล้ขึ้นยังยี่มี ใกล้ขึ้นยัง ใกล้แล้วนะครับใกล้ขึ้นแล้วนะครับแม่นี่ครับแม่เขานะครับ
รอบนึงเรารถผสม
แม่นี่ก็สูงค่ะเติบอยู่นะครับสูงโอ้ย <laughs> น้ำนมดีมากเลยครับ น้ำนมดีเนาะนี่มีเบิ่งนมนะเต้านมสุดยอดเลยครับแผงคอขนาดนะครับ เต้านมดีนะครับเบิ่งเต้านมครับฟัดตรงเล้งตรงเล้งเดี๋ยวพาไปเบิ่ง <laughs> สูงหลาย สูงจนต่ำสังกะสี เออยืนนี่ละยี่มียืนนี่ละ ให้มันหันหน้ามาทางนี้ เออนั่นละเออพอละจังซั่นละ เนี่ยนะครับ สูงนะครับตัวนี้สูงประมาณ มร้อยห้าสิบน่าจะร้อยห้าสิบได้นะครับ น่าจะร้อยห้าสิบนะครับผมตัวนี้ครับ ประมาณนะครับกะด้วยสายตา ผู้หางก็งามนะครับผู้หางก็งาม วงคอก็เฉิดดีนะครับผม วงคอก็เฉิดดี อ่าลำโตก็ยาวนะครับลำโตก็ยาวน้ำนมดีนะครับน้ำนมดี ส่วนลูกเขาเป็นลูกตัวผู้นะครับลูกเขาเป็นลูกตัวผู้ เนี่ยน้ำนมดีมากครับพ่อแม่พี่น้อง ส่วนลูกเขาเป็นลูกตัวผู้นะครับนี่ครับลูกตัวผู้ลูก CY ศูนย์เก้าหกครับ หนังหนามากครับเสียดายแต่มีปานครับ <laughs> หนังหนานะครับมันย่างไปยังละวะ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเออ หูเขาก็จะได้แม่มานะครับหูก็จะได้แม่มานะครับแต่เนื้อโตลำโตเขานี่ได้พ่อมาครับลูก CY ศูนย์เก้าหกนะครับผม อ่าเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องเนื้อโตเขานะครับแผงคอหนามากครับจักเอามาแต่ไส มันย่นดีนะถ้าหูมันสั่นหน่อยนึงนี่ว้ายเด็ดเลย
นมแม่มดีใครก็
น้ำนมแม่ดีครับน้ำนมแม่ดีจักเดือนแล้วล่ะลูกมันนะครับ
ฮะ
จักเดือนละ
สองเดือน
สองเดือนสองเดือนกว่าปะ
เออสองเดือนกว่าเดือนสามครั้งนี่แหละเนี่ย
ประมาณสองเดือนกว่านะครับ จะเข้าสามแล้วนะครับ
เออ
ลูกเขานะครับ แม่น้ำนมดีมากนะครับแม่น้ำนมดี หางก็งามนะครับสูงใหญ่ยาวนะครับแม่เขา เนี่ยครับลูกเขา อ่า แม่ลูกคู่นี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นห้าไป
เจ็ดหมื่นห้าเปิดราคาที่เจ็ดหมื่นห้านะครับผม เปิดราคาเจ็ดหมื่นห้านะครับ แม่ลูกนะครับ
ให้เราเลยเจ็ดหมื่นห้า
แม่ใกล้ผสมแล้วล่ะครับผม
เขาให้ตอนท้องอยู่เจ็ดหมื่นห้าบ่ขายเลย
เบิ่งน้ำ แม่น้ำนมดีนะครับ แม่ตอนเขาตรวจตอนเขาท้องอยู่เขาให้เจ็ดหมื่นห้านะครับแต่เจ้าของมาขาย พอออกลูกมาแล้วจึงจะขายเจ็ดหมื่นห้าครับพ่อแม่พี่น้อง
มันเนี่ยรู้คนเอาเนาะ
<laughs> นี่แหละครับผม <coughs> ก็ใหญ่งามดีนะครับตัวนี้ครับ ราคาเจ็ดหมื่นห้านะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรได้ที่เบอร์โทร
ตัวเขาละศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์ เว้าเว้าไม่ผมจำไม่ได้ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์สองหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สองหนึ่ง
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดนะครับ คุณพ่อหมีนะครับ ผู้ใดมักก็โทรมานะครับ อยู่บ้านหนองแจงน้อยตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ลูกเขาหนังหนานะกันหนังหนากระดูกใหญ่นะครับ ตะหนอกงามนะครับ ตัวนี้แผงคอเบิ่งแผงนอกครับพี่น้อง เสียที่มีแต่ปานนะครับ มีปานแต่ก็บ่เป็นหยังครับ
ตัวนี้ได้เจ็ดเดือนได้แปดเดือนเก็บไปเบิ่งกัน
เอาแม่เขาไปใส่ เอาแม่เขาไปใส่พ่อดีๆนะครับผม เอาแม่เขาไปใส่พ่อดีๆก็ได้เด็ดนะครับ น้ำนมดีมากครับ น้ำนมดีมากครับ นี่ลูกเขานะครับผม อ่า โอเคนะครับ ผู้ใดมักก็ติดต่อมาได้โทรมาได้นะครับผม
สวยเท่าไหร่คิดอ่ะ
มันอยากใหญ่ไข่ <laughs> ไอ้ปานทอง อ่ะ ครับผม ผู้ใดมักก็ติดต่อมานะครับ ส่วนแม่นี่ท้องที่เคเริ่มโมหาเจ็ดเก้าเจ็ดเดือนนะครับผม ยังบ่ทันขายนะครับ ได้แสนหาจึงจะขายครับผม <laughs> กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JGK จากกอฟ้านะครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
เอาตัวนี้นะ